ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใคร add เฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sketcho กับผม
ครับ
อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Behind Game รายการที่จะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปล้วงลึกถึงเบื้องหลังของเรื่องราวต่างๆภายในเกมกันนั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยเรื่องราวที่ผมจะนำเสนอก็คือเบื้องหลังของคำว่าอาคอนหรือที่พวกเราคุ้นเคยกันในชื่อเทพของโลกเทรเวตนั่นเองครับ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมทางตัวเกมเกนชินเนี่ยถึงใช้คำนี้ ซึ่งมันก็มีคำที่เข้าใจได้ง่ายกว่ามากๆนะครับ อย่างเช่นคำว่า God นั่นเองนะ Behind Game ของเราในวันนี้เนี่ยจะพาเราไปล้วงลึกถึงสาเหตุนั้นกันนั่นเองครับ เอาล่ะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมรับชมกันแล้วเนี่ยเชิญรับชมได้เลยครับ ลัทธินอสติก หากเพื่อนๆเนี่ยได้ติดตามเกี่ยวกับคลิปวิดีโอของผมมาสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับทุกคนก็น่าจะรู้จักกับลัทธินี้มาบ้างนะไม่มากก็น้อย ซึ่งทางเกม Genshin Impact เนี่ยครับได้นำแนวคิดเกี่ยวกับลัทธินอสติกเนี่ยมาเป็นธีมของเหล่าเทพเจ้าในทวีปเทรเวตนั่นเองครับลัทธินอสติกเนี่ยนะครับเขาไม่มีความเชื่อเรื่องวัตถุ แล้วก็ไม่มีความเชื่อในเรื่องพระเยซูแบบศาสนาคริสต์นะครับพวกเขามองเพียงแค่ว่าโลกวัตถุนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับมนุษย์ควรมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาจิตวิญญาณ เพื่อกลับไปรวมเป็นหนึ่งกับพระเจ้าที่แท้จริงครับถึงแม้ว่าจะมีความเชื่อเช่นนี้ พวกเขาก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเทพที่สร้างจักรวาลทางกายภาพขึ้นมาหรือว่าโลกของเรานี่แหละนะครับเขาจะเรียกโลกทั้งหมดเนี่ยว่าจักรวาลกายภาพนั่นเองนะครับเหล่าลัทธินอสติกเนี่ยโดยพวกเขาเรียกเทพเจ้าเหล่านั้นเนี่ยว่าอาคอนนั่นเองครับตามที่ผมได้เคยพูดไปหลาย ๆ ครั้งในคลิปที่ผมได้ทำนะครับว่าความเชื่อสูงสุดของเหล่านอสติกเนี่ยมาจากความรู้แล้วก็จิตวิญญาณ ซึ่งหากทำจิตวิญญาณและความรู้เนี่ยไปถึงจุดสูงสุดได้เนี่ยเราก็จะเข้าสู่เทพเจ้าได้นั่นเองนะครับโดยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าศาสตร์แห่งโนซิสนั่นเองครับโดยอาคอนแต่ละคนนั้นเนี่ยจะมีความเชื่อมโยงแล้วก็เกี่ยวข้องกับเจ็ดดาวเคราะห์พวกเขาเนี่ยมีหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้วิญญาณของมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับหลุดออกไปนอกอาณาจักรวัตถุ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ พวกเขาเนี่ยป้องกันไม่ให้วิญญาณของมนุษย์นะครับบรรลุศาสตร์แห่งโนซิสนั่นเองนะครับลัทธินอสติกนะครับมีความเชื่อว่าโลกทางกายภาพหรือโลกมนุษย์ของเราเนี่ยครับถูกสร้างขึ้นโดยอาคอนทั้ง เจ็ด คนหรือว่าเทพทั้ง เจ็ด ตามความเชื่อของเขานั่นแหละนะโดยเราเนี่ยจะเรียกรวมพวกเขาทั้ง เจ็ด คนว่าเฮดโดเมตโดยทั้ง เจ็ด คนเนี่ยมีความสัมพันธ์กันแบบกึ่งศัตรูนะครับก็คือไม่เป็นมิตรแล้วก็ไม่เป็นศัตรูก็คือกึ่งกึ่งศัตรูกันนั่นแหละนะแบบคือพร้อมรบกันตลอดอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันหมายความว่าอะไรเทพเนี่ยมันรบกันเองได้ด้วยเหรอตามความเชื่อของนอสติกนะครับถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีอำนาจมากมายในโลกแห่งวัตถุที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเองนะครับแต่พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยหรือว่าเฮดโตเมตเนี่ยพวกเขาถือว่าเป็นเทพระดับต่ำที่สุดในบรรดาเหล่าเทพทั้งหลายเลยนะครับอาณาจักรทั้งเจ็ดที่เหล่าอาคอนปกครองเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอาณาจักรแห่งความมืดครับเพราะแบบนี้นั่นเองนะครับเราอาจถือว่าพวกเขาเนี่ยเป็นทั้งเทพที่ดีแล้วก็เป็นทั้งเทพที่ร้ายไปในตัวเลยก็สามารถพูดได้นะครับมันจึงไม่แปลกเลยครับที่ทางคำแปลของคนจีนเนี่ยจะแปลพวกเขาว่าเป็นเทพปีศาจนั่นเองนะแปลคำว่าอาร์คอนนะครับโดยชื่อของเหล่าอาคอนทั้งเจ็ดเนี่ยจะมีการเชื่อมโยงไปถึงดวงดาวต่างๆด้วยเช่นกันนะครับพวกเขาทั้งเจ็ดคนมีนามดังนี้ยาดาบาโอสตัวแทนของดาวเสาร์เอียวตัวแทนของดาวพฤหัส ซาบาโอสตัวแทนของดาวอังคาร เอสตาฟานอสตัวแทนของดาวศุกร์ อโดไนโอสตัวแทนของดวงอาทิตย์ อีเลโอสตัวแทนของดาวพุธ และโฮราโอสตัวแทนของดวงจันทร์ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเหล่าอาคอนเนี่ยตามความเชื่อของนอสติกเขาไม่ได้มีเพียงแค่เจ็ดคนเท่านั้นนะครับ โดยทั้งเจ็ดคนเนี่ยครับตามความเชื่อแล้วเนี่ยเป็นคนที่สร้างโลกกายภาพขึ้นมาเองนะครับ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยเหล่าอาชอนนั้นเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบห้า ตนนะครับตามจำนวนวันในหนึ่งปีของโลกมนุษย์นั่นเองนะครับ โดยนายเหนือหัวของเหล่าอาคอนทั้ง สามร้อยหกสิบห้า ตนเนี่ยมีนามว่าอาบราซัสยังมีการกล่าวอีกนะครับว่ามีเหล่าอาคอนกลุ่มหนึ่งครับที่ร่วมกันก่อกบฏ คือในข้อมูลเนี่ยนะครับเขาไม่ได้บอกเอาไว้นะครับว่ามีการก่อกบฏในกี่คนนะ แล้วก็ก่อกบฏด้วยเรื่องอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ข้อมูลที่มีนะครับก็จะมีเพียงแค่ชื่อของเหล่าผู้ก่อกบฏทั้งห้าตนนั่นเองครับ ได้แก่ หนึ่ง พาราเพล็กซ์ สอง ฮิคาเต้ สาม อารุส สี่ ไทโฟน และ ห้า อิสทานาบัสเรื่องราวความเชื่อคร่าวๆของเหล่าอาคอนก็มีประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นทฤษฎีของผมนะครับ จากในตอนแรกเนี่ยผมได้ตั้งคำถามไว้ใช่ไหมครับว่าทำไม Genshin Impact เนี่ยถึงได้ใช้ชื่อเรียกเทพเจ้าว่าอาคอน จากการหาข้อมูลแล้วก็ปฏิเรื่องราวเองของผมเนี่ยได้ความว่า Genshin Impact เนี่ยครับมี ref การ setting เรื่องราวต่างๆของเหล่าเทพเนี่ยมาจากตำนานความเชื่อของลัทธินอสติกนั่นเองนะครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยถูกขนานนามว่าพวกนอกรีตนะ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าสองเมืองที่ผ่านมาที่เราได้เล่นกันในภายในเกมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมืองมอนสตัดหรือว่าหลี่เย่เนี่ยล้วนแล้วแต่มีรูปปั้นของเทพอยู่ด้วย ซึ่งตามหลักศาสนาของศาสนาคริสต์เนี่ยครับเขาไม่อนุญาตให้มีการสร้างรูปหมู่บูชาของพระเจ้านั่นเองนะครับ อีกทั้งยังมีการนำเหล่าปีศาจผู้เกียรติชังพระเจ้ามาเป็นชื่อของเหล่าอาร์คอนอีก ซึ่งผมคิดว่าสองสิ่งนี้มันเป็นสองสิ่งที่สามารถเข้ากันได้แบบพอดีเลยนะครับ ก็คือมันเป็นสิ่งที่ทางศาสนาคริสต์จะเรียกว่านอกรีตหมดเลยนั่นเองนะครับ แล้วทำไมถึงต้องเรียกว่าอาร์คอนล่ะ หากเพื่อนๆเนี่ยได้ดูคลิปที่ผมได้พูดถึงเหล่าโนซิสมาบ้างนะครับ เพื่อนๆจะรู้ดีนะครับว่าลัทธินี้เนี่ยเชื่อว่าพระเจ้าสูงสุดนั้นเนี่ยมีเพียงคนเดียว พระเจ้าของศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามหรือศาสนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะถือว่าพระเจ้าเหล่านั้นเนี่ยเป็นพระเจ้าระดับต่ำนะครับ โดยเขาเรียกพระเจ้าเหล่านั้นเนี่ยว่าอาคอน ซึ่งหากมนุษย์ธรรมดาอย่างเราเนี่ยอยากที่จะเข้าพบพระเจ้าสูงสุดเพียงหนึ่งเดียวที่เขาบอกว่าเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องละทิ้งทุกอย่างครับมุ่งหน้าสู่ความรู้สูงสุดของจักรวาล อ้างอิงจากคับบาลานั่นเองนะครับ โดยคับบาลาเนี่ยถ้าเกิดใครได้ดูที่ผมทำคลิปไว้นะจะเป็นหนทางสู่การไปพบพระผู้เป็นเจ้านั่นเองนะครับ ซึ่งบางทีนะครับทางตัวเกมอาจนำแนวความคิดแบบนี้เนี่ยเข้ามาเพื่อ setting โลกเกนชินก็เป็นได้นะครับ โดย setting ในส่วนของเหล่าเทพนั่นเองนะครับ ใน setting การสร้างโลกหรือว่าโครงสร้างโลกต่างๆเนี่ยผมยังเชื่ออยู่นะครับว่ามันยังเอามาจากตำนานนอร์สนะ ส่วนการ setting เกี่ยวกับเรื่องเทพเจ้า หรือว่าการวางโครงฐานหรือว่าวางโครงอำนาจของเทพต่างๆเนี่ยผมมีความเชื่อว่าน่าจะเอามาจากลัทธินอสติกนี่แหละครับ จะเห็นได้นะครับจากเรื่องราวล่าสุดที่ผมได้เล่าไปตอนต้นคลิปเนี่ยว่าเทพที่สร้างโลกกายภาพเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดคน ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนธาตุทั้งเจ็ดในเกนชินนั่นแหละครับ ดิน น้ำ ลม ไฟ ไม้ สายฟ้า น้ำแข็ง เจ็ดธาตุนี้ครับก่อให้กำเนิดโลกเทรแวตขึ้นมา โดยจากคำพูดในคลิป quest รอยเท้าเนี่ยเดนสเลฟได้บอกเอาไว้นะครับว่าเหล่าทวยเทพเนี่ยได้ล่อลวงเราด้วยสมบัติล้ำค่าทั้งเจ็ดผมไม่รู้นะครับว่าไอ้คำว่าเราเนี่ยมันหมายถึงใครแดนสเลฟหรือว่าเหล่าเทพหรือว่าเหล่าอาคอนในตอนนั้น ซึ่งเหล่าทวยเทพเนี่ยได้ล่อลวงเราด้วยสมบัติล้ำค่าทั้งเจ็ดของพวกเขาเส้นทางสู่ความเป็นเทพ ซึ่งไอ้คำว่าเส้นทางสู่ความเป็นเทพเนี่ยครับหากเรานำไปเปรียบเทียบกับลัทธินอสติกแล้วไอ้สิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันก็คือโนซิสหรือศาสตร์แห่งการเข้าถึงพระเจ้านั่นเองครับซึ่งเวนติและจงลี่เนี่ยก็ได้รับโนซิสมาหลังจากที่สิ้นสุดสงครามเทพไปนั่นเองนะครับมีความเป็นไปได้นะครับว่าบางทีเทพที่แท้จริงที่ไม่ใช่อาคอนเนี่ยแต่เป็นเทพที่ใช้คำเรียกว่า God เขาอาจจะกำลังหาเหล่าสิ่งมีชีวิตในโลกที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยแบบหาสิ่งเหล่านั้นนะขึ้นมาปกครองดินแดนทั้งเจ็ดนั่นเองครับก็อาจเป็นได้นะซึ่งหลังจากที่เทพทั้งเจ็ดได้ขึ้นมาปกครองแล้วเนี่ยหน้าที่ของพวกเขาตามตำนานก็คือป้องกันไม่ให้เหล่ามนุษย์ที่มีแววว่าจะสามารถเข้าใจหลักของโนซิสได้เนี่ยมาอยู่ในสายตาครับโดยพวกเขาเนี่ยอาจจะมอบ vision ให้กับเหล่าคนเหล่านั้นก็ได้นะครับจากคำพูดของตัวเอกที่ว่าการนำสิ่งที่คาดหวังในชั่วขณะเข้าควบคุมไปทั้งชีวิตนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีหรือร้ายเมื่อคุณเดินทางข้ามผ่านโลกมามากมายดังเช่น vision สิ่งที่ควรใช้เวลาในการไตร่ตรองก็ยังมีอีกมากมายหากเราตีความคำพูดเหล่านี้จากตัวเอกนะครับบางทีเนี่ย vision อาจจะเป็นสิ่งที่ผูกมัดเหล่าผู้คนที่ได้รับมันไปตลอดชีวิตก็เป็นได้นะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าเวเนซ่าเนี่ยหลังจากที่เขาได้รับ vision มาแล้วเนี่ยวาระสุดท้ายของเขาก็คือได้ขึ้นไปบนเซเลสเทียใช่ไหมครับเราไม่รู้นะครับว่าบนเซเลสเทียนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรแต่คือมองจากสีหน้าของเวเนซ่าที่อ่านจากมังงะเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับอย่างที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปใช่ไหมครับว่าเหล่าอาคอนเนี่ยมีดาวประจำตัวของตัวเองโดยในตามตำนานเนี่ยก็ได้มีการอ้างอิงถึงหลักโหราศาสตร์โบราณนะครับซึ่งคำพูดจากตำนานนั้นเนี่ยมันช่างคล้ายคลึงกับคำพูดของโมนานะครับที่บอกว่าเหล่าผู้คนทุกคนนั้นเนี่ยล้วนมีดาวประจำตัวเป็นของตัวเองหากใช้ศาสตร์แห่งโหราศาสตร์เนี่ยจ้องมองไปที่ดวงดาวประจำตัวของคนคนนั้นแล้วแล้วก็เราก็จะรู้เรื่องราวอนาคตและอดีตของเขานั่นเองครับเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือการกบฏของเหล่าอาร์ตคอนครับโดยมีแกนนำทั้งหมดห้าคนนะครับตามที่ผมได้เล่าไว้นะบางทีเนี่ยเหล่ากบฏทั้งห้าคนที่ว่ามันนั้นเนี่ยมันอาจเป็นเล็บของเทพปีศาจที่จงลี่เคยสู้ในอดีตก็เป็นได้นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นเพียงทฤษฎีนะครับยังไม่มีอะไรมายืนยันว่ามันถูกหรือผิดนะครับผมเรื่องราวในอนาคตจะเป็นอย่างไรพวกเราก็ต้องมาคอยติดตามกันชมกันต่อไปนะสำหรับใครที่มีทฤษฎีที่น่าสนใจเนี่ยก็สามารถเม้นไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่คิดต่างอย่างผมเนี่ยหรือว่าผมเนี่ยเออหาข้อมูลมาผิดตรงส่วนไหนก็สามารถติเตือนหรือว่าบอกกันได้เลยนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวเบื้องหลังของชื่อ Archon อย่างที่บอกไปนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถเม้นใต้คอมเมนต์พูดคุยกับผมได้เลยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปแบบนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ